ฮ่าอยากมีเครื่องเจ็ตสีม่วงอ่ะแต่ต้องเติม Robux ไม่รู้จะทำไงดี เฮ้ยนั่นมันปุ่มอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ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 เฮ้ยอะไร dog dog อ่ะ dog dog อ่ะ dog dog อ่ะไอ้ไอ้ เฮ้ย DogBux Shop DogBux Shop ร้านรับบริการขาย Robux ระบบ ไอ ดี บวก pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจและกดเก็บผ่านใน Blox Fruits ต่างๆรับสามารถมาใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
อืม พี่เลสพี่เลสทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อพี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ไอ ดี Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
อืม น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วยแค่เนี้ยก็เก่งและก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
โอเคครับผมขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยนั่นเองสำหรับวันนี้เนี่ยอยู่กับผม Red DeMon นะครับผมและสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับลูกบอลหลังตัวเนี่ยที่เต็มไปหมดเลยก็สี่ลูกนั่นแหละก็เหตุผลที่เราต้องเปิดตัวแบบเนี้ยมันเป็นเพราะว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาสอนวิธีการทำ quest ลูกบอลแบบใหม่นะครับผมแล้วก็แจกโค้ดใหม่ที่มานั่นเอง โอเคเดี๋ยวลบก่อน อ่ะก่อนอื่นเลยนะผมสำหรับโค้ดใหม่ที่มาเนี่ยเดี๋ยวก่อนอื่นขอแจกไปทางหน้าของโค้ดก่อนเลยแล้วกันกดมาที่คำว่าเมนู setting เลื่อนมาข้างล่างตรงนี้นะครับผมจะมีคำว่า redeem code ให้พิมพ์ไปเลย G G G ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับผม O O A A A L L L เนี่ยคือพิมพ์ G O A L นะครับผมแต่ว่าพิมพ์อย่างละสามตัวแล้วก็ redeem ไปก็จะได้ลูกบอลมาหนึ่งลูกนั่นเองอันนี้เป็น quest แบบเหมือนกับ เขาให้ลูกบอลเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเราทำ quest ลูกบอลเสร็จเนี่ยเราได้ลูกบอลหนึ่งลูกใช่ไหมได้อันนี้มาอีกหนึ่งลูก แต่เห็นว่าตอนแรกมัน bug นะมันไม่ได้ลูกบอลเขาก็เลยเอาไอเนี้ยเอาเรียกว่าอะไรอะตอนแรกมัน
Okay.
bug มันไม่ได้ลูกบอลเขาก็เลยทำแบบนี้มาให้นั่นเองนะ ส่วนไอเอาลูกบอลไปยันเส้นชัยนี่ผมไม่มั่นใจว่ายังทำได้อยู่หรือเปล่านะ โอเคมาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามา start quest แล้วเราทำวิธีใหม่ให้ดูซึ่งวิธีใหม่เนี่ยปกติแล้วเราจะสามารถเอาลูกบอลไปดันข้างในได้ใช่ปะใจตอนนี้มันไม่ได้แล้วเราจะเตะลูกบอลยัดตรงนี้แล้วให้กระเด็นไปได้หรือเปล่า ปึ๊บ อันนี้ก็ อาจจะได้มั้งไม่รู้แต่ส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้ทำวิธีนี้นะ ส่วนตัวเนี่ยผมจะทำอีกวิธีหนึ่งคืออันนี้คือวิธีที่ผมทำนะเปิดบวกก่อนปิด Anchor Box นะครับผมอ่ะต่อไปเรามาเล็งกันนี่วางอย่างนี้ เดี๋ยวต้องวางไกลๆเลยนะ อย่างนี้นะท่านผู้ชมต่อไปนะครับผมเห็นพิสตันไหมท่านผู้ชมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เออแป๊บนึงนะนี่คือวางไปเลย เนี่ยวางก็ยาวไปเลยนะผมบอกเลยว่า เนี่ยเป็นวิธีที่ผมใช้ผ่านนะ ปึ๊บ นี่ อุ้ย วางผิดอีกแล้ว นี่ เสร็จแล้วนะผมพอได้ประมาณนี้เนาะ จริงๆยาวกว่านี้มั้งนะ ประมาณนั้นผมจำไม่ได้เหมือนกันว่าว่ามันต้องยาวประมาณไหน เนี่ย แค่นี้นะท่านผู้ชม แล้วก็เอาไอ้ที่กดอะ ริเวอร์ก็ได้ หรือว่าเอาตัวนี้ก็ได้ ตัวสวิตช์ใหม่ก็ได้ นี่ ปัก เนี่ย ดันเข้าไปเลย เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เองก็ต้องไปซื้อมานั่นเองนะ ก็ทำง่ายนะ แค่นี้ก็ quest เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว เห็นปะ quest หายไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้นะผมทำ quest เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง เอ่อ เดี๋ยวผมขออนุญาตลองอะไรเพิ่มนิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ผมว่าเราสามารถเอาลูกบอลนี้เนี่ยมาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาไปด่าน ด่านไอเนี้ย ด่านเริ่มต้นได้หรือเปล่า ผมลองดูนะ เอ้ย พูดผิด เอาไปเส้นชัยดิ เออ ก็ด่านเริ่มต้นอะไรล่ะเนี่ย ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ โอเค อันนี้ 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 อันนี้ผมอยากจะลองสูตรของผมดูนะ เอ่อ แป๊บนึงนะ ไอไหนว่า ชั่วโมง ชั่วโมงนี้ผมสอนทำเมื่อคลิปที่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ ปึ๊บ โอเค ปึ๊บ เอาดึงไว้ ดึงไว้ เออ เนี่ย เราดึงมันออกมาได้นี่หว่า เออนะ เออ เราดึงมันออกมาได้เหรอ เออ ถ้าเราดึงมันออกมาได้ก็ นี่ดิ เออ เนี่ย เออ เนี่ยท่านผู้ชม ผมดึงมันออกมาได้ละ ไม่กิ้งนะ โอเค ถ้าเกิดว่าไม่กิ้งงั้นก็น่าจะเข้าแผนได้อยู่ ผมจะลองดูอะใช้บั๊กดูนะ ปึ๊บ เออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น อ่ะ ยันไว้ก่อน ผมขอเอาเก้าอี้อันแรกก่อน เก้าอี้อันแรกมันชอบบั๊กนะท่านผู้ชม ผมจะเอาลองมาวางยัดยัดไก่ตัวนี้ดู โอ้ย วางยัดไม่ได้ โอ้โห กิ้งไปไกลเลย <laughs> โอ้โห กิ้ง เดี๋ยวขอ start quest ใหม่ก่อน เคลียร์ cancel แล้วก็ start ใหม่ เดี๋ยวผมต้องสร้างฐานไว้ก่อนปะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างฐานไว้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บ มันวางพวกไอพ่นได้ปะ ไอพ่นอะสีม่วงสีแดงอะไรเงี้ย ถ้าวางได้น่าจะดีนะ ก็มันปรับ quest ใหม่วางได้ปะ เฮ้ย ท่านผู้ชมวางได้ ขอหน่อยละกัน ไหนๆก็ปรับ quest ใหม่ละ ปึ๊บ เดี๋ยวต้องใช้สักสองอันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเก้าอี้ เก้าอี้ เก้าอี้อยู่ไหนวะ เก้าอี้ อ่ะ นี่เก้าอี้ ต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งค่าบล็อกก่อน จะได้แบบใช้ได้แบบคุ้มค่าหน่อย เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวแม่งหยิบไปทีเดียวสองไอพ่นแล้วจะจบเลย โอเค ต่อไปฉมวกนะท่านผู้ชม อันนี้คือผมจะลองไปสู่ของผมนะ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าสามารถทำได้หรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจ คือถ้าเป็นแบบ quest ลูกบอลปกติเนี่ย ผมก็ได้พาทำจนได้ไปที่เรียบร้อยนะ มัน มันถ้าระยะใกล้ดึงไม่ได้ โอเค โอเค ไม่เป็นไร อย่างนี้เสร็จ ผมอยากจะลอง test ดูนิดหน่อยอะโอเค เอามันมาชิดๆตรงนี้ พอมาชิดๆปุ๊บ เดี๋ยวหน่อยนะ ผมอยากจะลอง ลองเก้าอี้เยอะๆ เอ่ออันนี้ใช้ใช้บั๊กไม่ได้อะ มันไม่มีบล็อกอะไรบั๊กได้ใช่ไหมมาผมลองกดเริ่มเลยได้ โอเคโอ้โหหนักมาก เออแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เป็น อย่างนี้ได้น่าจะพอได้อยู่มั้ง โอเค ขับไปยากหน่อยๆก็ทนดูนะ ชึบอ่ะชึบอ่ะผมไม่รู้นะว่าเราเนี่ยสามารถข้ามด่านไปแบบนี้ได้หรือเปล่านั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดข้ามไม่ได้ผมก็ไม่รู้ว่าจะผ่านยังไงอ่ะ อ่ะเราลองไม่ข้ามด่านดูมา อย่างน้อยลูกอย่างน้อยลูกบอลมันก็จะกิ้งยากกว่าเดิมหน่อยเพราะว่า มันมันสั่นไม่ค่อยมากอะถ้าเกิดว่าเราไม่ข้ามด่านนะ โอ้โห อื้อหือ สั่นไม่หยุดเลยว่ะท่านผู้ชม ไอ้พวกผมพังแล้ว แป๊บเดียวเอง เอ้ยแป๊บเดียวเองอะ โอ้ กิ้งได้ปะ กิ้งยันเส้นชัยเลยได้ไหมเนี่ย <laughs> ชึบ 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 เออไอโดนบล็อกทองไม่เท่าไหร่หรอกไม่กลัวนะแต่ไอไอโดนเก้าอี้นี่แหละที่จะกลัว ลูกบอลทำประโยชน์หน่อยลูกบอลทำประโยชน์หน่อย มาป้องกันหัวให้หน่อย เสียว ชึบ ด่านนี้เหรออ๋อด่านนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ เอ้ยลูกบอลเราแม่งไปชนใช่ปะพอลูกบอลไปชนปุ๊บแม่ง ไอพวกบล็อกหินมันแตกหมดเลย <laughs> แต่ประเด็นคือ ไอ้นี่เราคุมลูกบอลให้มันไปชนแทนเราไม่ได้ไงแต่ลูกบอลมันไม่มีวันแตกนะ ลูกบอลตรงเนี้ย ผมเสียวแต่ฉมวกสีทองผมมันจะแตกอันหนึ่งนี่แหละถ้าแตกหนึ่งแล้วผมกลัวมันจะเบี้ยวอ่ะถ้าเกิดว่ามันมันไม่เบี้ยวก็ดีไปถ้าเกิดมันเบี้ยวมาก็สวยนะ โอเคด่านนี้ไม่ยากแต่ต้องหลบปลาหมึก โอเค อือโอเคปล่อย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 ให้โดน โอเค โอเค อ่ะต้องยอมโดนต้องยอมโดนปลาหมึกข้างหน้านะดูจากสนามแล้วจะต้องพยายามโดนให้ได้แค่อันเดียวพอ สวย สวยโดนอันเดียวสวยสวยสวยด่านต่อไปไม่มีอะไรยาก เฮ้ยเหลืออันเดียวแล้ว โหโคตรหนักท่านผู้ชมโอ้โหโคตรหนัก <laughs> จริงๆทำแบบนี้อย่างเดียวก็ได้นี่แล้วก็ <laughs> ใส่ฉมวกแล้วก็กิ้งวนมาอย่างเงี้ยเอ้ยแต่ผมเสียวยิงโดนเก้าอี้อ่ะ คือถ้าตอนเนี้ยด่านปืนใหญ่เนี่ยยิงโดนเก้าอี้ผมเนี่ยคือ รับประกันได้เลยว่าผมแพ้อุ้ยด่านนี้ เสียวว่ะ เฮ้ย อย่าโอ้เก้าอี้พัง มันใกล้ถึงด่านสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวผม reset ตัวแล้วผมรีบกลับมาใหม่นะเฮ้ยมันใกล้ถึงด่านสุดท้ายแล้วดูดิลูกบอลมาถึงนี่แล้ว แต่ลูกบอลมันสไลด์เรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะเอาเป็นพวกเครื่องบินแล้วก็เอาฉมวกมานั่นเองนะ มันโหลดได้ปะ โหลดได้ไหมอะ โหลดไม่ได้ เอ่อบล็อกทอง อย่างนี้ ผมใช้เป็นบั๊กเอานะ เดี๋ยวว่าจรวดสีม่วงผมผมจะเอาไปปุ๊บแล้วผมก็จะติดกับฉมวกเลยนะแล้วผมก็จะขับไปเลย เอาแค่นี้ไม่เอาอะไรมาก ก็ตัวนี้ ตั้งค่าบล็อกหน่อย เพื่อความชินนิ้ว ฉมวกสีทองอยู่ไหนอ่ะ ไปแปะข้างๆนะเพราะมันต้องยิงลงไปข้างล่าง อันนี้ผมจะใช้เป็นการบินข้ามด่านไปเลยนั่นเองนะผมจะไม่มาบินเทียเทียนี้เทียนี้นะมันนานนะท่านผู้ชมอ่ะเราจะบินข้ามด่านไปเลยเพื่อที่เราจะไปหาตรงลูกบอลของเรานั่นเอง คือบอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้เป้าหมายเนี่ยอยู่น่าจะอยู่ประมาณด่านสุดท้ายละเดี๋ยวเราจะบินไป เราก็จะน่าจะพาบินเหาะไปถึงกล่องได้อยู่มั้งถ้าเกิดว่า quest บอลยังทำได้ นะแต่ถ้าเกิดว่า quest บอลทำไม่ได้แล้วอันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะท่านผู้ชมเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมเคยทำไปแล้วผมไม่รู้มันยังทำได้อีกหรือเปล่า มันไอไอคนเดิมอะทำไม่ได้อีกหรอกแต่ผมไม่รู้ว่า quest มันยังทำได้หรือเปล่าหรือว่าเขาแก้ไปแล้วอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เฮ้ยทำไมไม่มีอะไรเลยอะ อ๋อ ชึบ ชึบ เดี๋ยวเราขอบินมาจอดก่อน ปั๊บ โอเค โอ้โหมันไอ้นี้ไม่ได้อีก อะไรกันเนี่ย เอ่อ เฮ้ยอยาอยาเดี๋ยวจมูกก็พังหรอกน่ะว่าแหละ โอเค ว่าแล้วท่านผู้ชม <laughs> ชั่วโมงพังอีกแล้ว ตายอีกแล้ว คือ ผมมองว่า ลูกบอลแม่งเอาไปถึงอ่ะจริงแต่ก่อนมันง่ายกว่านี้เยอะเลยนะตอนนี้ที่มันยากมันเป็นเพราะผมเองแหละ คือผมมัวแต่ทำอะไรไม่รู้จริงๆอ่ะเอาบล็อกคุมลูกบอลแล้วก็พาไปเลยแต่ว่านี้เนี่ยที่ผมทำให้มันดูยากเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอยากจะขี้เกียจแบบ reset quest เรากลับมาใหม่อ่ะมันเสียเวลา แต่อันนี้ก็เสียเวลาไม่ต่าง <laughs> เนาะเอาไงดีอ่ะ เมื่อกี้ตกลงไปก็ตายอีกละเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึงนะ เอาตัวนี้มา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รอบนี้ลองเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็วางฉมวกไว้ตรงกลางๆหน่อยแล้วกัน อ่าลองใหม่ดูลองลองลองแบบนี้ดูอ่ะ จะใช้เป็นการบินข้ามด่านเหมือนเดิมเพราะว่ามันไปถึงเร็วกว่านั่นเองถึงอาจจะช้าหน่อยก็เหอะแต่ว่ามันเป็นการไปจนถึงฝั่งนู้นเร็วเร็วจริงๆนะมาเดี๋ยวผมกำลังขับไปอยู่รอสักครู่รอสักครู่ กำลังไปเลย โอเคถึงแล้วท่านผู้ชม ปึ๊บ อ่า แล้วก็พุ่งไปพุ่งไปพุ่งไป เราจะยกลูกบอลเราจะยกลูกบอล อาชึบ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  คุมทิศทางไงคุมทิศทางไง โอ้โหคุมโคตรยาก ชึบ ชึบ ยากมาก ยากมากยากมาก อันนี้พังแล้วอ่ะ กิ้งเอาก็ได้ อย่าให้เก้าอี้พังพอโอเคเก้าอี้ไม่มีทางแตกแล้วตอนนี้ เราก็แค่กิ้งเอาลูกบอลไปถึงเส้นชัยแค่นั้น ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ มา ชึบ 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 โอเค มา เฮ้ย เดินให้ได้มาเราไปดูนะ คือเราต้องเอามันเนี่ยเข้ากล่องให้ได้นั่นเองนะ เฮ้ย ชึบชึบ โหดูมันกิ้งไปดิกิ้งไปโคตรไกลเลย โอ้โหดูดิดูดิโคตรหนัก เนี่ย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  แต่ก่อนแต่ก่อนชนง่ายกว่านี้ด้วยนะ ปึ๊บชึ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 บ เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งนะ มันมันมันเหมือนมันไม่ให้ชนเลยปะ ตอนนี้มันเหมือนมันไม่ให้ชนเลยท่านผู้ชม ช่างมันเถอะ โอเคนะผมก็ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยทำตรงจุดจุดนี้ได้นะไอจุดเนี่ยไอลูกบอลเนี่ยเข้าเส้นชัยเนี่ยคือผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่ามันเหมือนกับว่ามันทำไม่ได้แล้วนะเพราะว่าจริงๆอะก่อนผมอัดคลิปเนี่ยผมเคยลองเอา รหัสอีกรหัสหนึ่งมาอยู่ทีมกับผมแล้วผมลองเอาตัวเนี่ย เอาจนเข้ากล่องใช่ปะก็ไม่เห็นว่ามันจะได้อะไรเลยนั่นเองนะโอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน see you again แล้วเจอกันเองสำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย